สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูเรื่องราวของเรื่องจริงที่หากไม่มีกล้องบันทึกเอาไว้ก็คงไม่มีใครเชื่อเรื่องพวกนี้นะฮะเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่าเรื่องราวทั้งหมดนั้นจะเป็นยังไงและจะมีอะไรบ้าง น้ำตกใบหน้าคน สำหรับเหตุการณ์นี้นะครับคุณผู้ชมเกิดขึ้นในประเทศอินเดียที่น้ำตกแห่งหนึ่งนะครับซึ่งมีคนถ่ายภาพเอาไว้ได้โดยเป็นปรากฏการณ์เป็นภาพคล้ายกับใบหน้าคนในน้ำตกขนาดใหญ่จนทำให้นักท่องเที่ยวหลายคนนะครับถึงกับอึ้งไปเลยฮะงานนี้และเมื่อภาพถ่ายนี้ถูกโพสต์ลงในโลกออนไลน์ก็มีคนมาแสดงความคิดเห็นกันไปต่างๆนานาบ้างก็บอกว่านี่คือภาพของจริงไม่ได้มีการตกแต่งขึ้นมาแต่อย่างใดบ้างก็ว่านั่นมันคือภาพตัดต่อแล้วคุณผู้ชมล่ะครับคิดว่ายังไงกับภาพนี้บ้างฮะตัดต่อหรือของจริงกันแน่ หมดปัญหาโฆษณากวนใจผมขอแนะนำบริการ YouTube Premium เริ่มต้นแค่ สิบสี่ บาทแบบรายเดือน ห้าสิบเก้า บาทดูได้ทั้ง YouTube และ Netflix สมัครง่ายมากแค่แอดไลน์ไปที่ แอท ดัก พี เอ็ม หรือสแกน คิว อาร์ Code บนหน้าจอได้เลยเรามีฐานลูกค้ามากกว่า สองหมื่น คนมีบริการแจ้งเตือนต่ออายุอัตโนมัติต่ออายุราคาเดียวไม่มีบวกเพิ่ม แอท ดัก พี เอ็ม อะไรอยู่บนท้องฟ้า หลายคนที่เจอแสงประหลาดประหลาดอยู่บนท้องฟ้าเนี่ยก็มักจะบอกว่านั่นคือ ยู เอฟ โอ แต่ผมอยากจะให้ดูวิดีโอต่อไปนี้ด้วยกันนะฮะคุณผู้ชมโดยคลิปนี้นะครับถูกถ่ายได้ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในลอสแองเจลิสโดยเป็นภาพของอะไรบางอย่างที่ลอยอยู่บนท้องฟ้าคล้ายกับรูปร่างของมนุษย์เลยฮะคุณผู้ชมซึ่งทีแรกเนี่ยคนถ่ายนะครับคิดว่ามันน่าจะเป็นลูกโป่งหรืออะไรแต่นี่มันเหมือนกับว่ามีคนลอยขึ้นไปเล่นอยู่บนท้องฟ้ายังไงอย่างนั้นเลยซึ่งไม่ใช่เรื่องปกตินะฮะคุณผู้ชมที่มนุษย์เนี่ยจะบินได้โดยที่ไม่มีเครื่องจักรแต่นี่คือเขายืนอยู่บนอากาศได้เลยฮะดูฮะคุณผู้ชมใครคิดเห็นอย่างไรเนี่ยสามารถคอมเมนต์กับเรื่องนี้ได้เลยนะฮะถือว่าแปลกมากเลย น้ำตกสีเลือด สำหรับน้ำตกสุดประหลาดแห่งนี้นะครับผุดขึ้นมาจากธารน้ำแข็งเทเลอร์ที่หุบเขาแมกมูโรแห่งแอนตาร์กติกานะครับคุณผู้ชมถูกค้นพบโดยนักธรณีวิทยาในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ดซึ่งในตอนนั้นเนี่ยพวกเขาสันนิษฐานว่าสีแดงที่เห็นอยู่ในตอนนี้นะครับน่าจะมาจากสีของสาหร่ายแต่ภายหลังได้ข้อพิสูจน์ที่แน่ชัดว่าน้ำตกสีเลือดแห่งนี้เนี่ยเกิดจากทะเลสาบน้ำเค็มใต้ดินซึ่งอุดมด้วยธาตุเหล็กที่ถูกกักเก็บอยู่ในธารน้ำแข็งราว หนึ่งจุดห้า ล้านปีที่แล้วแม้อุณหภูมิจะติดลบ ห้า องศาเซลเซียสแต่ด้วยความเค็มจัดจึงทำให้ทะเลสาบแห่งนี้นะครับไม่จับตัวเป็นน้ำแข็งแต่อย่างไรก็ตามน้ำตกสีเลือดนะครับยังแฝงไว้ด้วยอีกหนึ่งความลับซึ่งเหล่านักวิทยาศาสตร์เองได้เผยว่า อีกหนึ่งสาเหตุแห่งสีเลือดนั้นเกิดจากระบบนิเวศของแบคทีเรียที่ถูกขังไว้นานนับล้านปีจนวงจรชีวิตมันถูกทำลายอย่างรุนแรงและประมาณสองล้านปีที่แล้วธารน้ำแข็งเทเลอร์เป็นเพียงธารน้ำแข็งเล็กๆที่ให้จุลินทรีย์อาศัยอยู่และถูกกักอยู่ใต้ชั้นน้ำแข็งตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาโดยปราศจากออกซิเจนแสงส่องถึงและพลังงานความร้อนใดๆจึงเป็นเหตุให้จุลินทรีย์นะครับไม่สามารถสังเคราะห์แสงได้และจำเป็นต้องใช้ชีวิตร่วมกับแร่ธาตุที่ถูกขังอยู่ในทะเลสาบจนเกิดเป็นวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตที่หลงเหลืออยู่โดยความลับอันน่าหลงไหลของน้ำตกสีเลือดแห่งนี้นะครับยังคงตรึงอยู่ในทะเลสาบภายใต้ธารน้ำแข็งบางที่ไม่สามารถเข้าถึงทำให้นักวิทยาศาสตร์เข้าใจถึงความสามารถในการปรับสภาพของแต่ละช่วงชีวิตซึ่งน่าจะนำไปสู่การประเมินความเป็นไปได้ของวงจรชีวิตในระบบสุริยะจักรวาลอย่างดาวอังคารหรือยูโรปาซึ่งคือดวงจันทร์น้ำแข็งดาวพฤหัสแท้จริงแล้วนะครับนักวิทยาศาสตร์ขององค์กรนาซาคาดการณ์ว่าโลกเหล่านี้จะมีสภาพแวดล้อมที่เป็นน้ำแข็งอยู่ใต้ชั้นธารน้ำแข็งซึ่งเป็นที่ปรารถนาของรูปแบบพื้นฐานของสิ่งมีชีวิตเพราะจะได้รับการปกป้องหลายชั้นจากรังสีอัลตราไวโอเลตและรังสีคอมิกได้ดีกว่าการอาศัยอยู่บนพื้นดินไม่ว่าจะมีสิ่งมีชีวิตน้อยใหญ่ล้วนมีความแข็งแกร่งอยู่ในตัวเสมอเห็นได้จากส่วนที่เหลืออยู่ของระบบนิเวศแห่งนี้น้ำตกสีเลือดที่บ่งบอกว่าชีวิตหนึ่งสามารถดำรงอยู่รอดได้แม้จะอยู่ในภาวะที่ร้ายแรงบนผืนโลก ฟ้ารั่ว ส่วนเหตุการณ์นี้นะครับคุณผู้ชมเกิดขึ้นในกาหน้านะฮะเมื่อมีผู้คนเนี่ยที่สัญจรไปมาบนท้องถนนนะครับได้เจอกับน้ำที่ตกลงมาจากท้องฟ้าอยู่เพียงจุดเดียวก็เลยถ่ายคลิปวิดีโอเอาไว้ซึ่งเขาบอกว่านี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ยากมากที่ฝนจะตกลงมาเพียงแค่จุดเดียวเท่านั้นหรือจะพูดง่ายๆว่ามันคือเหตุการณ์ฟ้ารั่วนั่นเองลองสังเกตดูนะครับคุณผู้ชมปริมาณน้ำที่ตกลงมานั้นหนักและแรงมากเลยทีเดียวเรียกได้ว่าเป็นปรากฏการณ์ที่งดงามและน่าอัศจรรย์อย่างยิ่งมากๆเลยจริงๆ ฝนตกใส่รถ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์นะฮะที่เกิดมาเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันโดยเป็นคลิปไวรัลจากอินโดนีเซียนะครับเป็นภาพปรากฏการณ์ที่หลายคนพูดตรงกันเลยว่าตั้งแต่เกิดมาเพิ่งจะเคยเห็นเป็นครั้งแรกมันเป็นคลิปวิดีโอของฝนที่ตกลงมาจากฟ้าและตกลงมาใส่รถคันสีดำอย่างที่เห็นในภาพนี่แหละฮะในขณะที่บริเวณรอบข้างเนี่ยกลับแห้งสนิทไม่มีฝนสักเม็ดเลยโดยคลิปดังกล่าวนะครับถูกโพสต์ลงใน อินสตาแกรม ซึ่งถ่ายให้เห็นลานจอดรถแห่งหนึ่งในประเทศอินโดนีเซียปรากฏเป็นภาพของฝนที่ตกใส่หลังคารถโตโยต้านะครับคันเดียวในลานจอดรถเลยโดยที่รอบๆเนี่ยไม่มีฝนแม้แต่น้อยซึ่งตอนแรกนะครับคนโพสต์เนี่ยบอกว่าตอนแรกเนี่ยเขาคิดว่าใครฉีดน้ำลงมาใส่รถกันแน่แต่ในลานจอดรถไม่มีใครอยู่เลยซึ่งทางด้านหน่วยงานอุตุนิยมวิทยานะครับบอกว่า ภูมิอากาศและธรณีฟิสิกส์ของอินโดนีเซียนั้นยังไม่สามารถระบุได้ว่าวิดีโอนี้เป็นภาพจริงหรือเหตุการณ์จริงหรือไม่แต่อย่างใด เพราะโดยปกติแล้วนะครับฝนจะตกลงมาจากเมฆคิวมูโลนิมบัสซึ่งทั่วๆไปแล้วเมฆฝนนี้จะกินพื้นที่หลายกิโลเมตรไม่น่าจะทำให้เกิดเป็นฝนในพื้นที่แคบๆเล็กๆแบบนี้ได้แต่ก็ยอมรับว่าเหตุการณ์นี้มีโอกาสเกิดขึ้นได้แต่ก็เป็นไปได้ยากมากๆเลยนะฮะคุณผู้ชม ไม่เคยล้างหม้อน้ำจิ้มนานกว่าหกสิบปี เรื่องนี้นะครับชาวเน็ตถึงกับขมคอกันไปตามๆกันเลยนะฮะคุณผู้ชมเมื่อมีคนเนี่ยเผยความลับของความอร่อยของร้านหมูปิ้งชื่อดังในญี่ปุ่นแห่งหนึ่งที่ไม่เคยล้างหม้อน้ำจิ้มเลยมายาวนานกว่าหกสิบปีแล้วแหละครับคุณผู้ชมและนี่แหละครับคือหม้อน้ำจิ้มใบที่ไม่ล้างกว่าหกสิบปีดูเอาเองแล้วกันคุณผู้ชมโอ้โหผมไม่สงสัยเลยว่าทำไมถึงเป็นสภาพแบบนี้จนทำเอาชาวเน็ตเนี่ยถึงกับฮือฮาเป็นอย่างมากในขณะนี้เลยทีเดียวโดยร้านนี้นะครับเป็นร้านหมูเสียบไม้อันโด่งดังในย่านแห่งหนึ่งของโตเกียวที่เพิ่งถูกนำเสนอโดยรายการโทรทัศน์ยอดนิยมของญี่ปุ่นได้เผยแพร่และแสดงให้เห็นว่าหนึ่งในเคล็ดลับสู่ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ก็คือหม้อใส่ซอสหมูเสียบไม้จุ่มซึ่งรอบนอกหม้อเนี่ยถูกเคลือบไปด้วยสีน้ำตาลเหนียวๆคิดดูสิครับคุณผู้ชมไอ้สีน้ำตาลเหนียวๆนั่นก็คือซอสนะฮะที่มันสะสมมาพอกพูนแล้วก็เต็มข้างหม้อเลยอะโดยเจ้าของรุ่นที่สามหม้อน้ำจิ้มใบนี้พวกเขาเนี่ยไม่เคยล้างมาตั้งแต่บรรพบุรุษแล้วแหละครับจนผ่านมาหกสิบปีแล้วก็คือปู่ย่าตายายเนี่ยสอนมายังไงลูกหลานก็ทำอย่างนั้นนะครับว่าห้ามล้างหม้อใบนี้เด็ดขาดซึ่งชาวเน็ตบอกว่าทำไมไม่ทำความสะอาดล่ะแต่พนักงานของร้านนะครับอ้างว่าเหตุผลที่ไม่ทำความสะอาดเนี่ยเพราะจะช่วยให้เพิ่มความหอมหวานมากยิ่งขึ้นนะฮะคุณผู้ชมโดยร้านนี้นะครับก่อตั้งขึ้นมาเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม โดยคุณปู่ของเจ้าของร้านคนปัจจุบันและขวดซอสก็มีมาตั้งแต่สมัยแรกๆซึ่งทุกคนเนี่ยต่างสืบทอดธรรมเนียมการเติมซอสโดยไม่ทำความสะอาดหม้อซึ่งเจ้าของคนปัจจุบันนะครับก็เชื่อมั่นว่ามันมีส่วนช่วยให้ธุรกิจครอบครัวประสบความสำเร็จและทั้งนี้นะครับในระหว่างการออกอากาศของทางรายการก็ได้มีการถามผู้เชี่ยวชาญท่านหนึ่งนะครับซึ่งระบุว่าหากซอสได้รับความร้อนนานพอก็ไม่น่าจะเกิดอันตรายจากการปนเปื้อนของแบคทีเรียได้นอกจากนี้จากการทดลองโดยเติมน้ำสะอาดลงไปในภาชนะที่เต็มไปด้วยน้ำสีดำ สามร้อยหกสิบห้า ครั้งแสดงให้เห็นว่าน้ำดั้งเดิมส่วนใหญ่แทบจะไม่หลงเหลืออยู่อีกด้วยและนี่แหละครับคือสูตรที่ทำให้ร้านนี้ประสบความสำเร็จโดยการที่ไม่เคยล้างหม้อน้ำจิ้มนานกว่า หกสิบ ปีฮะคุณผู้ชม นักดำน้ำกับภารกิจสุดเสี่ยง ลองนึกภาพความลำบากยามที่มีอะไรติดอยู่ในซอกฟันของเราสิครับโดยที่เราเนี่ยไม่สามารถเคลียร์ออกเองได้ซึ่งผมเชื่อเลยว่ามันคงเป็นเรื่องที่ชวนรำคาญใจอย่างยิ่งมากเลยทีเดียวและอาจจะสร้างปัญหาตามมาถ้ายังปล่อยทิ้งไว้แบบนั้นและด้วยความเข้าอกเข้าใจดีถึงความรู้สึกลำบากนั้นนะครับคริสเตียนาเซนาโต นักดำน้ำชาวอิตาลีคนนี้นะครับจึงได้ผันตัวมารับจ็อบเป็นหมอฟันปลาฉลามครับคุณผู้ชมเธอเนี่ยได้รับภารกิจสุดท้าทายในการงัดเอาเบ็ดตกปลาขนาดใหญ่ออกมาจากปากปลาฉลามให้แก่พวกมันซึ่งรวมกว่า สิบห้า ปีแล้วนะครับที่นักดำน้ำหญิงผู้นี้เนี่ยอุทิศตัวเองลงไปดำน้ำทะเลเพื่อช่วยเหลือฝูงฉลามแนวปะการังแคริบเบียนใต้ทะเลของประเทศบาฮามาสและมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยสำหรับใครสักคนที่จะลงไปดำน้ำเข้าใกล้กับฝูงฉลามมากมายขนาดนี้แต่กับเธอผู้นี้นะครับผู้ที่ได้รับฉายาว่า Shark Whisperer เธอเนี่ยกลับมีเทคนิคพิเศษนะครับที่จะกล่อมฉลามเหล่านี้ให้สงบนิ่งได้และแทบไม่ขยับเลยจนกว่าเธอจะล้วงมือเข้าไปในปากและดึงตะขอออกจากปากของมันที่ฝังลึกในขากรรไกรออกมาจากปากมันได้สำเร็จและแน่นอนนะครับว่านี่ฟังดูอาจจะเป็นภารกิจเสี่ยงตายแต่เชื่อไหมครับว่าคริสเตียนาเนี่ยยังไม่เคยถูกฉลามตัวไหนนะครับกัดเลยสักครั้งเดียวแม้จะมีบ้างที่เธอพลาดได้แผลจากคมของเบ็ดตกปลาหรือเจอฉลามที่บิดตัวเพื่อจะเป็นอิสระจากเธอจนมีบาดแผลแต่พวกมันเนี่ยก็ไม่ได้ทำร้ายเธอเลยแม้แต่ตัวเดียวจนถึงขณะนี้แล้วนะครับคุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่าเธอได้นำเบ็ดออกมาจากปากของพวกมันเป็นจำนวนมากถึงสองร้อยห้าสิบชิ้นแล้วแหละครับโดยคริสเตียนากล่าวว่าฉันเชื่อว่าพวกมันสื่อสารกันได้และคงจะบอกฉันว่านี่ไงหมอฟันฉลามอยู่นี่แล้วไงซึ่งสำหรับเธอแล้วนะครับฉลามเหล่านี้เนี่ยไม่ใช่สัตว์ร้ายเลยแต่มันคือสิ่งมีชีวิตที่มีความรู้สึกและเธอก็หวังว่าจะดูแลฉลามเหล่านี้ของเธอให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ขณะที่ฉลามเหล่านี้เองก็อาจจะต้องทรมานกับการมีเบ็ดติดอยู่ในปากของพวกมันไปอีกนานถ้าไม่ได้รับความช่วยเหลือจากเธอเช่นกันนั่นจึงไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเธอถึงได้กลายเป็นที่รักของฉลามเหล่านี้เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่น่ามหัศจรรย์อย่างยิ่งเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม